ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าอุ้ม เด็กผู้หญิงผมสีทอง ฝันว่าอุ้มเด็กผู้หญิงที่มีเส้นผมเป็นสีทอง แปลว่าอะไร ฝันว่าอุ้มเด็กผู้หญิง ที่มีเส้นผมเป็นสีทอง แปลว่าอะไรเอ่ย การที่ ท่าน ฝันว่าอุ้มเด็กทารก ที่มีเส้นผมสีทองเนี่ยนะ แปลว่าท่านกำลังจะได้รับข่าว ที่เป็นข่าวลือ เป็นข่าวไม่จริง จะมีคนเอา ข่าวลือ ที่ไม่ใช่ความจริง มาพูดให้ฟัง จะได้รับข่าวลือบางอย่างที่ไม่ใช่ความจริง กำลังจะมีคนเอาข่าวแบบเอาเรื่องไม่จริงอะมาพูดให้ฟัง หากท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายอยู่นะคะ ท่านจะหายเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านจะหายป่วยจากโรคที่เป็นอยู่ สุขภาพของท่าน จะฟื้นตัว กลับมาแข็งแรง ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะได้ลูกสืบสกุล ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้ เครียด มีเรื่องให้ กังวล ธุรกิจการงานของคุณ จะมีความก้าวหน้า มีคนนินทาว่าร้ายคุณ มีคนแต่งเรื่องนินทาว่าร้ายคุณ ท่านจะได้รับ ความช่วยเหลือ จากเพื่อนที่มีอายุมากกว่า ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่มีอายุมากกว่า อาจจะได้ นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะมีคนมาชวนท่าน ไป ทำงาน ร่วม ด้วย ท่านจะได้รับความช่วยเหลือนะ แต่ช่วงนี้ถือว่าดวงไม่ดี มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์โดนนินทาว่าร้าย ควรไปไหว้พระแม่กาลี ไหว้พ่อปู่ฤาษี ไหว้พระแม่กาลี ไหว้กุมารทอง ให้ไปไหว้กุมารทอง ไหว้พระแม่กาลี ไหว้ปู่ฤาษี ขอพรจะสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนา เลขนำโชค 2 1 2 1 1 2 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ